เลยนะคะ พิสูจน์นะคะ พ่อคอยบอกหนูหน่อย
ต้นยางที่จังหวัดตรัง
ว่าตัด
โดนมีดจริงๆ
ตัดเบาๆขอเลยคนเด็กกัน
เปิดกรีด ดู
อะไรนี่
ดู
เดี๋ยวอย่างยัก
ถึงแก่น
อ๋อ อ๋อ
ถึงแก่น
กระชากอย่างนี้เลยเหรอคะอุ้ยมันไหลมาแล้ว
ถึง
นี่นะคะ
เอา
ไม่เป็นนะคะ
โอ้ย
อันนี้ไม่เป็นนะคะ
ถึงแก่น เดี๋ยวจะถึงแก่นนะเดี๋ยว
ตาย
ถึ
ใจเย็น
ก็ตอนนี้แหละ
ง
ใจเย็น
ต้องเอาต่อกับเขามา
อ๋อ ต้องต่อค่ะเหยียบข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหดู ทั้งชีวิต
ไม่ไม่ใช่เป็น
ลากยาว
ไม่เคยจับมีดตัดยาง ดู
ตัดอย่างนี้ยางมานี่หมดเลย
เอียงมุมขึ้นบนอีกเอียงมุม
ยางลงหมดเลยไม่ไหว
อ๋อเอียง
หงายมีด
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
เอียง
เห็นไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
จิก
อย่าให้โดนไม้
อย่าให้โดนเนื้อนะ เนื้อข้างใน
อย่าให้ถึงแก่นใช่ไหม
ถ้าไม่โดนไม้โดนไม้มันลากยาก
อ่า ไปแล้ว
อันนี้ก็ผ่านแล้ว
ขึ้นข้างบนไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เจ็บเขาเจ็บ
นี่นะคะ
เขาเจ็บ
เป็นยังไงคะ
ต้อง
โอ้โหเยิ้มมาแล้วครับ
ให้พ่อไปตามต่อสิ
เอาพ่อไปตามต่อมันไม่ค่อยไหลอ่ะ
มัน ปากมันไม่โอเค
พ่อเปิดหน้าให้ใหม่
ให้พ่อเปิดหน้าให้ใหม่นะคะ
พ่อจัดการ
อันนี้
โอเค แค่อยากพิสูจน์ตัวเองว่าทำได้หรือเปล่า
อ๋อ เขาต้องกระชากข้างๆ
มัน
อ๋อ ต้องลึกๆนิดนึงใช่ไหมคะ นี่มาแล้วค่ะ โอ้โห คุณพ่อสุดยอดค่ะ
อ๋อ
นี่ต้องให้มืออาชีพ
นี่ของจริงของจริง
อืม
คนเคยทำกับคนไม่เคยทำไม่เหมือนกัน
ใช่
มาแล้วค่ะ เขาไหลร้องไห้แล้วค่ะ
นั่น ไหลละ
นั่นออกมาเป็นนำเลี้ยงเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวอีกเดือนนึง
อีกสองรอบ
นี่นะ
สองรอบทำอีกสองรอบ
ใช้อีกสอง
ครั้งแรก